เอาค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันวันนี้ เป็นวันที่ 6 วันพุธที่ 6 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 6 เดือนพฤศจิกายนนี่คือเดือนเกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้องเนาะ รถเขาเจ้าไปนาบุ้มบั้ม เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เสียงกะสะจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อดเอา ก็มีเสียงรบกวน บ้านใกล้ทางก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แม่ครัวยังบ่ทันน่ะมีเงินเฮ็ดห้องดับเสียงได้ <laughs> แม่ครัวยังบ่ทันได้มีห้องเก็บเสียงได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หาเงินก่อนจักหน่อย มื้อนี้แม่ครัวขอแจ้งข่าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้แอนนาจะมาแล้วค่ะ แต่จะเป็นเวลาไหนกดติดตามไว้เด้อ เพราะว่าคุยกับแอนนาเมื่อคืนนี้ว่าจะออกคลิปให้วันนี้ แต่ทีนี้ว่าจะเป็นเวลาไหน เพราะว่าแกไม่สะดวกออกคลิปตอนกลางคืน เพราะว่าแกย้ายงานใหม่ ทีนี้ไปงานใหม่ โอ้ย ให้เว้าลาวซะเด้อบัดนี้ อันไปงานใหม่ละบัดนี้ อันเพิ่นนอนห้องรวม เพื่อนร่วมงานก็สิพลุกพล่านแหน่จักหน่อย เพิ่นก็เลยว่าบ่สะดวกอัดคลิปยามมื้อแลง เพิ่นสิเอาตอนเช้า แต่ว่าเพิ่นเป็นเวลาว่าง เฮาต้องหาเวลาว่างของแอนนา เฮาต้องฟ้าวให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนทำงาน แข่งกับเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนสิไปเบิ่งแอนนา มาเบิ่งคลิปของไผ สถิติยาวมากพี่น้อง ยาวมาก อยู่ในที่มีจักงวดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 งวดอยู่ในนี่ ถือว่าผิดงวดหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ที่เพิ่นกาไว้นี่ นี่เพิ่นกาไว้นี่ มันไปเข้าล่างตัวนี้ 43 อ่ะค่ะพี่น้องมาเบิ่งต่อ นี่ค่ะ อยู่ในนี่จักงวดก็ฮือเว้าไปวังหนึ่งหั่น โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 งวดนี่ผิดงวดหนึ่ง บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียว บาดนี้มาเบิ่งต่องวดบาดนี้ เพิ่นสิมีให้อยู่ในนี่คือเบิ่งต่องวด คือเบิ่งต่องวดลงมาเลย แต่ว่าแม่ครัวมาเขียนใส่กระดาษแล้ว แม่ครัวมาเขียนใส่กระดาษ เพราะว่าตัวมันยาวเกินไป แม่ครัวก็เลยบ่เฮ็ด เพราะว่าย้านเอฟซีเพิ่นบัดว่าเอาคืนย้อนหลายแท้ประมาณนี้นะ เนาะพี่น้องเนาะ สิใช้เวลาย้อนหลาย นี่ค่ะ หลังจาก 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 งวดพี่น้อง เดี๋ยว 19 งวดเฮาเบิ่งอยู่ในหน้านั่นคือผิดงวดหนึ่งแล้วแม่นบ่ บาดนี้ มาดูกันว่าเข้าตัวใด เบิ่งตัววงกลมเด้อพี่น้องเด้อ สี่ เบิ่งตัววงกลมที่แม่ครัว อันนี้เข้าหก เบิ่งตัววงกลมพี่น้อง ล่างบ่เกี่ยว สิไปล่างตัวใดเฮาก็บ่เกี่ยว เฮาถือว่าเฮาเอาบนอย่างเดียว อันนี้คือสูตรบนของ สูตรในดวงใจของผู้หวังดีเด้อ เพิ่นที่แรกเพิ่นปล่อยเลขล่างมาแล้ว เพราะว่าสูตรเพิ่นมีแต่สูตรยาวๆ พี่น้องน่าสนใจมากอยู่เด้ เลขล่างของเพิ่นผู้หวังดีว่าหั่น เพิ่นก็ปล่อย 32 ไป 223 234 น่ะ มันก็ออก 32 กอดข้อกันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นได้เทิง 10 เทิงหน่วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรนี้ของสูตรในดวงใจของผู้หวังดีนี่ เป็นได้เทิง 10 เทิงหน่วย บ่ปักหลักพี่น้อง ไม่ปักหลัก ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่ปักหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คืองวดที่ผ่านมา 19 งวด หลุดงวดเดียวพี่น้อง หลุดงวดใด นี่ละ นี่ ที่แม่ครัวให้เบิ่งนี่ นี่ สูตรงวดสูตรที่แรก สูตรที่สอง นี่ค่ะพี่น้อง หลังจาก 12 งวดอยู่ในนี่แล้ว ก็มาต่อตัวพี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเบิ่งอยู่ในนี่แล้ว มันเป็นตัวหนังสือน้อยๆ แม่ครัวก็เลยมาจดเอาเคิ่งเดียว แม่ครัวมาจดเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวด อ่ะ ย้อนซ้ำนี่ เอฟซีเพิ่นว่าอย่าย้อนหลายเด้อแม่ครัวว่าซั่น เสียเวลาเพิ่นว่า บาดนี้สูตรนี้เป็นสูตรสถิติปี 67 บนอย่างเดียว สูตรในดวงใจของผู้หวังดีเด้อ ชื่อเพิ่น สูตรในดวงใจของผู้หวังดี เขียนใส่หัวข้อไว้พี่น้อง เขียนไว้ เขียนไว้ บนอย่างเดียว สามตัวมาตัว ไม่เกี่ยวกับล่าง เพิ่นว่าเลขสามตัวนี่ เลขสามตัวนี่ ถ้ามา มาแน่นอน มาให้เห็น เพิ่นว่า มาให้เห็นแน่นอน เพราะว่าสูตรนี่เพิ่นว่าเดินยาวมา 3 ปีแล้ว หลุดสองเทื่อ บู๊ย แม่ครัวฟังกับเพิ่นหรือคุยในไลน์กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 3 ปีหลุดสองเทื่อคือสูตรนี่ อันเพิ่นเฮาเบิ่งนี่มันหลุดมา ปี 67 นี่คือหลุดเทื่อหนึ่งแม่นบ่ บาดนี้อีก 3 ปีนี่หลุดอีกเทื่อ อีก 2 ปีน่ะคือสิหลุดเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็เย่ไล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 ่ลงมาว่า 3 ปีหลุดสองเทื่อ เป็นจังใด บ่เชื่อ เฮาเบิ่งซะก่อน เอาจังซี่ ถ้าบ่เชื่อ เฮาเบิ่งไว้ บ่เสียหลาย คือจังสูตรล่างนี่ล่ะ ของเพิ่นนี่ล่ะ ใส่หื้อสูตรล่างของเพิ่นเนาะ สูตรล่างของเพิ่นอยู่ไสล่ะ นี่ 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 พี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งมัน ผู้หวังดีนี่เป็นคนผู้เดียวกัน แต่ว่าเพิ่นมีสูตรบนสูตรล่าง นี่ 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 นี่สถิติ นี่ของเพิ่นสถิติเลขวิ่งล่าง เลขเด่นล่าง นี่ ผู้หวังดีนี่ เป็นผู้เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้เดียวกัน ที่นี่สถิติเลขล่างเห็นบ่ อันนี้ก็ไม่ปักหลักเหมือนกันเด้อนี่ นี่ อันนี้แม่ครัวกะย่นหน่อยๆ ที่จริงแล้วเพิ่นว่าหลาย 50 งวดก็ยังบ่หลุด 100 งวดก็ยังบ่หลุดเพิ่นว่า อันนี้เห็นบ่ งวดที่ผ่านมาของเพิ่น 2 กับ 3 กอดคอกันมา นี่คือคนผู้เดียวกันเด้อ อาจารย์ผู้เดียวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวสิอาจารย์ ฉันทยายให้ฟัง บาดนี้สูตรนี่เอา 3 ปีหลุดสองครั้ง บาดนี้มาตัวใด คนผู้เดียวกัน อันนี้เพิ่นเป็นสูตรในดวงใจเพิ่นว่า ถ้าบ่ฮักบ่ชอบแม่ครัวนี่ โอ้ย ย่านบ่ปล่อยให้อยู่เพิ่นว่า เอ้า ก็ขอบบุญขอบคุณผู้หวังดีเด้อค่ะพี่น้อง เนาะ เทียเฮาสิได้สูตรเลขเพิ่นมา เทียเฮาสิได้ตัวใดสิเป็นล่าง ตัวใดสิเป็นบน เนาะพี่น้องเนาะ เทียว่า เทียอันใดสิมาเป็นล่างเลข 10 ตัว เทียอันใดสิมาเป็นบน เก่งมาก มาเบิ่งกัน สูตรในดวงใจของผู้หวังดี ส้นกันกับของไผแน่ บาดนี้ อันนี้เป็นบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งกัน ส้นกับของไผแน่ ศูนย์นี่ฮู้สึกว่าจะมาแฮงเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ของน้องเอวาให้โชคกับ 0 046 ของน้องเอวามาหลักหน่วย อาจารย์ แม่ยโส แม่ยโสให้ 094 มาหลักสิบ บาดนี้กะ อาจารย์ลำปลายมาศ 789 มาหลักสิบ จักสิเป็นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่าง 0 กับ 8 กับ 4 นี่ กับ 9 นี่ อ่ะ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง หรือพิจารณาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสายบนของเฮาเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับสายบน สูตรในดวงใจของผู้หวังดี ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้หวังดี ที่ส่งตัวเลขแนวทางให้แม่ครัว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ตัวนี้ลืมวง ตัวนี้มันเข้าตัวนี้ดิ เพิ่นมาล่างพร้อม แต่ว่าล่างเฮาบ่เกี่ยว เฮาบ่เกี่ยวเนาะพี่น้อง เฮาเอาแต่บนเนาะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ให้พี่น้อง ดูไว้ก่อนไม่เสียหลาย กดไลค์ให้พี่น้อง ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นแอนนาเกาหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ กดรอไว้ค่ะพี่น้อง กดรอไว้ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ